เฮ้ย นายน่ะ ใช่แล้ว นายนั่นแหละ มาอยู่กับไอดีเราแม่นายน่ะ ดาบของอายาโตะน่ะ ก็แบบว่าเรามีการันตีอายาโตะอยู่แล้วนะ จากเกลือ จากเกลือที่กดยาเอะไปแล้วไม่ได้นะ มันเหลืออีกสิบโลก็ได้ เอ่อ การันตีแล้วนะ ก็เลยเก็บมาตู้นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นอาวุธกันดีกว่านะฮะ เฮ้ย นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เราเหลือแค่นี้แล้วนะ อาวุธยังไม่ออกเลยอ่ะ จะไปดูประวัติก็ไม่ได้นะ เพราะว่าประวัติมันโดนรีเซ็ตไปแล้ว <laughs> เจ็บใจชะมัด อ่า กดตัวก่อนละกันเนาะ อ่า โอเค อ่าฮะ ได้ตัวยังไม่ต้องสงสัย แล้วก็กลับมากดอาวุธ เฮ้ย นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้สิ สีทองไม่ออกเลยเหรอ ก็ได้ ไปแลกก่อน แป๊บหนึ่ง มากลับมารอบนี้ มันอาจจะถึงการันตีแล้วก็ได้นะ ลุย เพื่อ ขอดาบ ดาบอายาโตะ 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 ดาบอายาโตะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยนะ บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย หลุดเล่ได้สุดยอดมากเลย โอ้โห เออ ดาบอันเนี้ยเป็นดาบอันแรกๆที่หลงได้เลยนะ แบบว่าดาบตั้งแต่ต้นเกมที่ใช้มากับน้องเลเซอร์เลยนะ เฮ้ย นั่นทำอย่างนี้กับเราไม่ได้เด้โอเคนะ ให้ภาพมันเอ่ออธิบายทุกอย่าง <laughs>